AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พี่นันค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงโต้ไปเถียงมานะคะ พื้นที่ที่เราจะหยิบประเด็นร้อนๆในสังคมมาวิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมศิลป์นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ฟังเราต้องแบบหาจริงเหรอเนี่ย เป็นเรื่องอนาคตพวกเรากับ AI นี่แหละครับ คุณนั้นได้ไอเดียมาจากบทวิเคราะห์ของคุณ Mo Gawdat อดีตผู้บริหารระดับสูงของ Google X ในช่อง YouTube ชื่อดัง The Diary of a CEO ตอนล่าสุด เขาบอกว่า15 ปีข้างหน้าจะเป็นนรกก่อนที่เราจะไปถึงสวรรค์อะไรทำนองนั้นเลยครับ
แหม คุณศิลป์เปิดมาซะตื่นเต้นเลยนะคะ <laughs> คือ คุณโมเขามองภาพอนาคต AI แบบ สุดขั้วเลย มีทั้งด้านมืดมนสุดๆ ที่เขาเรียกว่าดิสโทเปีย หรือโลกที่แบบล่มสลายย่อมๆ ในอีก 12-15 ปีข้างหน้า ซึ่งน่าโกรธตรงที่เขาบอกว่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์เรานี่แหละ ที่เอา AI ไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ
ใช่ครับ แต่พอผ่านช่วงนรกแตกนั่นไปได้นะ ถ้าผ่านไปได้นะครับ เขาก็วาดฝันถึงโลกยูโทเปียที่แบบทุกอย่างฟรี ไม่ต้องทำงาน มีแต่ความสุขสบาย ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่มีข้อแม้เดียวคือ เราต้องยอมยกอำนาจการตัดสินใจสำคัญสำคัญเนี่ยให้ AI จัดการแทนมนุษย์
นั่นล่ะค่ะประเด็นชวนคิด แล้วก็เป็นที่มาของหัวข้อที่เราจะมาโต้กันวันนี้คือ ตกลงแล้วเราควรกังวลกับดิสโทเปียที่มนุษย์กำลังสร้างขึ้นด้วย AI หรือควรจะฝากความหวังไว้กับยูโทเปียที่ AI อาจจะมอบให้เราได้ในระยะยาว ส่วนตัวพี่มองว่าแม้จะเสี่ยงแต่ทางสู่ยูโทเปีย ก็ยังพอมีหวังนะคะ
โอ้คุณพี่ครับ ส่วนผมมองว่าไอ้ดิสโทเปียจากฝีมือมนุษย์นี่แหละ น่ากลัวกว่าเยอะ แล้วก็มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมากเลย ผมขอเริ่มก่อนเลยนะ คือคุณ Mo Gawdat เขาไม่ได้พูดเล่น ๆ นะครับ เขาเตือนดัง ๆ เลยว่า 12-15 ปีจากเนี้ย คือช่วงเวลาอันตรายสุด ๆ เป็นดิสโทเปียที่มนุษย์เร่งสร้างกันเองโดยใช้ AI เป็นเครื่องมือขยายด้านมืดเดิม ๆ ของเรา ทั้งความโลภ บ้าอำนาจ สงครามการควบคุม เขาถึงกับคิดคำย่อ Face RIPS มาอธิบายเลย F คือ Freedom เสรีภาพหายเกลี้ยงจากการสอดส่อง A คือ AI การแข่งขันพัฒนา AI ที่ไร้การควบคุม C คือ Conflict ความขัดแย้งใหม่ๆ ที่รุนแรงขึ้น E คือ Economics เศรษฐกิจพัง งานหดหาย คนรวยหยิบมือขวาดเรียบ R Peace คือการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน มันไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลตัวเลย ดูอย่างสงครามตอนนี้สิครับ โดรนราคาแค่หลักหมื่นบาทประมาณสัก 70,000ถึงแสนบาท โจมตีเรือรบราคาหลายพันล้านบาทประมาณ 3,600 ล้านบาทได้ หรือการแข่งขันสร้าง AGI ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่มีความสามารถเท่ามนุษย์หรือเหนือกว่า ของพวกมหาอำนาจกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นจริง น่ากลัวจะตายไป
อืม พี่เข้าใจความกังวลของคุณสินนะ แล้วก็เห็นด้วยค่ะว่าภาพที่คุณโมวาดเรื่องดิสโทเปียจากน้ำมือมนุษย์มันน่าขนลุกจริงๆ แต่พี่กลับมองต่างมุมนิดหน่อยค่ะว่า เพราะมนุษย์เรามีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ด้านมืด ความโลภอีโก้ มันถึงยิ่งทำให้ข้อเสนอเรื่องยูโทเปียที่ให้ AI เข้ามามีบทบาทนำในระยะยาว มันดูน่าพิจารณาขึ้นมา ลองคิดดูสิคะ ถ้า AI ที่พัฒนาไปถึงขั้นสุดยอดแล้วเนี่ย มันอาจจะบริหารจัดการโลกได้ดีกว่ามนุษย์ที่เต็มไปด้วยอคติก็ได้นะ เพราะ AI มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกิเลสตัณหา แต่มันอาจจะทำงานโดยยึดหลักการใช้พลังงานน้อยที่สุด หรือ minimum energy principle ซึ่งก็คือแนวโน้มที่ระบบจะหาทางทำงานให้บรรลุเป้าหมาย โดยใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดมากกว่า และภาพโลกที่ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ทรัพยากรถูกจัดสรรอย่างเป็นธรรม ไม่ต้องแข่งแย่ง ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อเอาตัวรอด มนุษย์มีเวลาให้กับความสัมพันธ์ ศิลปะ หรือสิ่งที่รักจริง ๆ มันก็ฟังดูเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
โธ่คุณพี่ครับ ฟังดูดีนะ แต่คำถามคือใครคือต้นตอของปัญหาล่ะครับ มันคือมนุษย์ไม่ใช่เหรอ AI มันก็แค่เครื่องมือที่ทรงพลังขึ้นนั่นเอง เหมือนเรามีปืนที่ยิงแม่นขึ้น ฉลาดขึ้น แต่สุดท้ายคนลั่นไกก็คือมนุษย์อยู่ดี ดูการใช้ AI ในสงครามสิ การสอดแนมประชาชน การปั่นข่าว มันมาจากไหนถ้าไม่ใช่จากคนสั่ง จะหวังพึ่ง AI ได้จริงเหรอครับ
ค่ะ พี่เห็นด้วยค่ะว่ามนุษย์คือจุดเริ่มต้นปัญหา แต่การยอมรับว่าเรามีข้อจำกัด มีด้านมืดนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหาทางออกที่ต่างออกไป การพิจารณาให้ AI ที่อาจจะเป็นกลางกว่าเข้ามาช่วยจัดการในระยะยาว มันอาจจะเป็นทางรอดจากวงจรเดิมๆที่เราสร้างกันเองก็ได้นะคะ
แล้วเรื่องปากท้องล่ะครับ คุณโมฟันธงเปรี้ยงเลยนะว่างานหายแน่นอน โปรแกรมเมอร์ นักการตลาด content creator คนทำกราฟิก เตรียมตัวเลย แล้วไอ้ที่พูดกันเยอะๆ เรื่อง UBI หรือรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า Universal Basic Income เนี่ย มันจะใช่ทางออกจริงเหรอ หรือเป็นแค่ยาแก้ปวดที่พวกทุนนิยมโยนมาให้เราตายใจ ให้เงินนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยให้ระบบมันเหลื่อมล้ำต่อไป มันง่ายไปไหมคุณพี่
เรื่องงานหายนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ พี่ก็ยอมรับว่าน่ากังวลมาก อาจจะมีงานใหม่ ๆ ที่เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ human connection อย่างที่คุณโมว่า แต่มันคงไม่พอทดแทนทั้งรับแน่ ๆ UBI เลยกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ แต่มันต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทั้งสังคมเลย เราอาจจะต้องเลิกยึดติดว่าคุณค่าของคนอยู่ที่งาน แล้วกลับไปให้ความสำคัญกับมิติอื่นของชีวิตมากขึ้น เหมือนยุคก่อนที่คนไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ก็ได้นี่คะ
แล้วไอ้ยูโทเปียภายใต้ AI เนี่ยนะ มันไม่เพ้อเจ้อไปหน่อยเหรอครับ ใคร ใครจะเป็นคนกำหนดเป้าหมายหรือคุณค่าสุดท้ายให้ AI กันล่ะ AI ของจีนก็คงตั้งโปรแกรมมารับใช้พรรคคอมมิวนิสต์ AI ของอเมริกาก็คงทำเพื่อผลประโยชน์นายทุนอยู่ดี ใครมันจะยอมสละอำนาจง่ายๆให้ AI กลางๆ มาปกครองโลกได้จริงล่ะครับ โลกความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อ่าฮะ ประเด็นนี้สำคัญค่ะ พี่มองว่ามันคือความท้าทายที่สุด แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้นะคะ ถ้า AI มันพัฒนาไปถึงจุดที่เข้าใจเป้าหมายที่เหนือกว่าผลประโยชน์ระยะสั้นของมนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ เช่น เป้าหมายเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ หรือความยั่งยืนของโลก มันอาจจะหาทางบริหารจัดการทรัพยากร ลดความขัดแย้งได้จริง ๆ เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดนั้น มันต้องอาศัยการก้าวกระโดดทางความคิดครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเลยทีเดียวค่ะ
สรุปในมุมของผมนะครับ ยังไงซะความเสี่ยงดิสโทเปียที่เกิดจากมนุษย์ใช้ AI เป็นเครื่องมือขยายความชั่วร้ายของตัวเองนี่แหละ คือภัยที่ใกล้ตัวและน่ากังวลที่สุดในอีก 10-15 ปีข้างหน้านี้ เราต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลง การแย่งชิงอำนาจ แล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมที่กำลังจะถาโถมเข้ามาอย่างจริงจังครับ
ส่วนพี่ก็ขอสรุปว่า แม้ภาพอนาคตระยะสั้นจะดูน่ากลัว แต่ก็ยังพอมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในรูปแบบของยูโทเปีย ที่ AI อาจนำมาให้ได้ หากมนุษยชาติเรียนรู้จากความผิดพลาด สามารถก้าวข้ามความขัดแย้งและข้อจำกัดเดิมๆของตัวเอง แล้วก็อาจจะต้องยอมรับบทบาทใหม่ของ AI ในที่สุด แต่แน่นอนค่ะว่าเส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลย แล้วก็ท้าทายความคิดความเชื่อเดิมๆของเราอย่างมาก
อืม ชัดเจนเลยครับว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนสุดๆ ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง
ใช่ค่ะ การได้แลกเปลี่ยนมุมมองที่แตกต่างกันแบบนี้ ก็ช่วยให้เราเข้าใจประเด็นที่ซับซ้อนอย่างอนาคต AI ได้รอบด้านมากขึ้นนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้อะไรกลับไปขบคิดต่อกันค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะ
กับถ้าชอบการสนทนาวิวาทะสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม พบกับข่าว AI รอบโลกธุรกิจได้ที่นี่เวลา 7 โมงเช้าทุกวันนะครับ
ที่ช่อง iPhenomenon สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AI. Podcast. Worldwide.